ดีค่ะวันนี้เราก็จะมาหั่นหมูนะคะวิธีหั่นหมูนะคะไปทำไปทำบาร์บีคิวค่ะก็ล้างหมูสะอาดก่อนนะคะ,ละ,คะแล้วก็มาหัน่นโอเคหันนะคะ่นเลยค่ะนี่นะคะก็ ันนี้เราจะต้องหั่นบางๆนะคะอะไรอันนี้เราจะทำบาร์บีคิวแต่ว่าจะชิ้นแบบเราจะใช้ชิ้นใหญ่เลยชิ้นใหญ่แต่บางนะประมาณน่ะบาร์บีคิวแต่ว่าให้น้ำบางนะคะเป็นชิ้นใหญ่ไม่เป็นไรแต่ต่อไปน้ำบาง พราเราจะได้กินง่ายนะคะตอนเราย่างแล้วก็สุกเร็วเวยเวลาเราหั่นเราก็วางมีดเป็นแนวนอนนะคะเพราะเราจะต้องการที่จะหั่นชิ้นบางนะคะ ใช้มีคมนะคะถึงจะหั่นบางได้นะคะ